E desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะฮะมาอยู่กับผมนะในช่อง Kodokan TV อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Nam piece2 กันอีกแล้วนะ ก็อัปเดตนี้เป็นอัปเดต 10 แล้วทุกคน โอ้โหเพิ่งอัพมาเมื่อคืนนี่เองนะครับ ถามว่าอัปเดตนี้มันมีอะไรเข้ามาครับ อ๋อ มันมี Crobar ครับผม
Oh my
ซึ่ง Crobar เนี่ยแม่งโคตรตึงนะครับ ตึงแบบตึงมากเลยนะ เออ น่าจะเป็นอาวุธที่ตึงที่สุดใน map แล้วก็ว่าได้นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะ ให้ทุกคนนะครับ ไปเอา Seed Eye ก่อนนะฮะ อ่ะ ถามว่า Seed Eye เนี่ย มันเอาตรงไหนครับผม แล้วมันต้องทำยังไงครับ ให้ทุกคนนะฮะ ไปเอา Orb Shadow ก่อนนะครับ ซึ่ง Orb Shadow เนี่ยจะอยู่ที่เกาะอีเวนต์นะครับทุกคน เกาะอีเวนต์จะอยู่ข้างๆนี่เลยนะฮะ นี่นะครับ เกาะอีเวนต์นะ ก็ให้ทุกคนนะครับมาตี Shadow ที่เกาะอีเวนต์นะฮะ ไม่รู้โอกาส drop นะฮะ ให้ทุกคนตีไปจนกว่าจะ drop Shadow นะครับทุกคน พอทุกคน drop Orb Shadow แล้วเนี่ย เราก็จะไป craft Orb Atomic นะครับ ซึ่ง Orb Atomic เฮ้ยพี่ทำไมมันหาย มันหายากจัง Orb Atomic นะครับ ก็ให้ทุกคนนะ ทำการไปที่เกาะนารูโตะนะครับทุกคน ไปที่เกาะนารูโตะเลยครับผม โอเคนะครับ ก็ให้ทุกคนนะ มาที่เกาะของนารูโตะนะครับ พอเรามาที่เกาะนารูโตะเนี่ย ให้ทุกคนนะครับทำการกระโดดนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการกระโดดนะครับ แล้วก็เข้าไปในช่องระบายอากาศเลยนะครับ เข้าไปเลยนะพอทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ให้ทุกคนนะครับขึ้นมานะทุกคน แล้วมันก็จะเจอกับกล่องครับใช่ไหมทุกคนกล่องครับนะ ให้ทุกคนนะครับใช้ Shadow Cloud แล้วก็ Orb Shadow นะครับ ซึ่ง Orb Shadow ผมพาทุกคนไปดูแล้วใช่ปะว่ามันต้องทำตรงไหนนะครับ Orb Shadow นะ ซึ่ง Orb Shadow เนี่ยเราต้องไปตีมอนที่เกาะอีเวนต์นะครับทุกคน แล้วก็ Shadow Cloud นะครับ ให้ทุกคนไปกดได้เลยนะครับที่เดิมนะครับ ที่เดิมๆนะครับ ส่วนถ้าใครมาใหม่ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า Shadow Cloud เนี่ย มันกดตรงไหนนะครับ ให้ทุกคนนะครับไปที่เกาะทะเลทรายนะครับ แล้วก็มันจะมีอุโมงค์ให้เข้าอยู่ ก็ไปกดตรงนั้นได้นะฮะ Shadow Cloud นะ พอเรามี 2 อันแล้วเนี่ย ก็สามารถ craft เป็น Orb Atomic ได้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนนะฮะไปเอาซิดไอนะครับทุกคน ซึ่งซิดไออ่ะถามว่าอยู่ตรงไหนใช่ปะ ให้ทุกคนนะครับ ไปที่ เกาะบอสของผมเลยนะครับ นี่ครับเกาะบอสของผมนะฮะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ โอเค นี่ นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนไปที่หลังเกาะนะทุกคน นี่ทุกคนก็จะเจอกับโต๊ะครับนะครับโอ้โห มาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ โอเค ก็วิธีการ ครับซิดไอเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมี Orb Atomic ที่ผมสอนทุกคน ไปแล้วใช่ปะ ให้ทุกคนมี Orb Atomic อีกลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้วยรางวัลด้วยนะครับ ถ้วยรางวัลนะครับหาจากไหนใช่ปะ ก็ตรงนี้เลยนะครับเกาะนี้เลยนะ เป็นเกาะ อีเวนต์บอสนะครับทุกคน อ่ะให้ทุกคนนะครับใช้บอลนะครับ ใช้บอลเนี่ยทำการเสกตรงนี้ได้เลยนะ นี่ เสกปุ๊บบอสก็จะเกิดนะครับมีโอกาส drop ถ้วยรางวัล 5% นะ ถ้วยรางวัลก็จะหาได้จากตรงนี้เนี่ยถามว่าบอลเนี่ย หาตรงไหนครับพี่โอ้โห โอเคนะครับ บอลนะครับอ่ะ เดี๋ยวพี่พาไปนะ ไปที่เกาะ ตึกอีกเกาะหนึ่งเลยนะครับ เกาะไหนวะนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมโอเค พอเรามาที่เกาะนี้แล้วนะครับให้ทุกคนนะฮะเดินลงมา นี่ แล้วก็ให้ทุกคนกระโดดเข้าตรงนี้เลยนะครับ นี่ พอเรามาถึงแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกนักฟุตบอลใช่ป่ะทุกคนแบบนี้เลยนะฮะโอ้โห ก็ทุกคนนะครับทำการจัดการนะครับ จัดการไปนะฮะก็จะมีโอกาส drop บอล 10% นะครับ แค่นี้เลยนะง่ายๆเลยนะฮะ โอเคออกแป๊บ โอเคพอเราได้บอลเราก็ไปเสกเอาถ้วยรางวัลใช่ปะแล้วเราก็ craft ซิดไอตรงที่ผมพาไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับโอเคพอเรามีซิดไอ แล้วก็ Orb Atomic แล้วใช่ปะพอมี2อย่างแล้วเนี่ย ให้ทุกคนเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนนะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับ craft Orb Atom มาเยอะๆเลยผมแนะนำนะเพราะทุกคนมี Orb Atom เยอะๆเลยใช่ปะ ให้ทุกคนนะครับทำการ ไปที่เกาะโอคารูนนะครับทุกคน โอเคนะครับพอเรามาที่เกาะโอคารูนตรงนี้แล้วเนี่ยอ่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่รู้นะครับเกาะโอคารูนนะครับจะอยู่ใกล้ๆกับ เกาะอีเวนต์ ชาโดตรงนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ พอทุกคนมาถึงที่หน้าอุโมงค์เลยใช่ปะให้ทุกคนเดินตามผมมาเลยนะนี่ตรงนี้นะครับมันก็จะมี ท่อระบายน้ำอยู่นะครับให้ทุกคนเดินเข้าไปเลยนะ โอเคพอเราเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับโคตรเท่นะ อ่ะก็ให้ทุกคนนะครับเอา Orb Atomic มาเสกบอสตรงนี้นะแล้วก็ กดคลิกเลยนะก็จะมีโอกาส drop แหวนนะครับ 0.5% นะฮะ นี่ ถามว่าบอสชาโดเนี่ยมันตีแรงไหมไม่แรงนะครับ แต่ว่าเลือดมันอะเยอะมากนะครับทุกคนให้ทุกคนนะครับ ตีไปแบบ ยาวๆนะครับทุกคน นะ โอเค ถามว่าแหวนเป็นไงครับ แบบนี้เลยครับผม เชี่ยงเท่อะ เท่เกินเนี่ยครับ ซึ่งแหวนเนี่ย drop ยากนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อหรืออะไรหยอกหยอกหยอก โอเคนะครับมาเรามารีวิว skill Crobar กันก่อนเลยเดี๋ยว โอเค การฟันนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ โอเคต่อไป skill Z นะครับเป็นการฟันแบบนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนดาบเป็นดาบ แบบนี้เลยนะครับ skill ไม่โหลดก็ขออภัยจริงๆด้วยนะครับโอเคต่อไปก็ skill X นะครับเป็นการเรียก Crobar มา2อันแล้วก็ฟาดแบบนี้นะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับ skill ต่อไปนะครับ skill C นะ ก็เป็นการ ทุบพื้นออกไปใช่ปะน่าจะใช่แหละนะครับโอเค ให้ดูอีกรอบแล้วกันทุบพื้นออกไป ปึ๊บเลยนะฮะ นี่ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill V นะเป็น I am Atomic นะทุกคน
真の最強をその身に刻め。これぞ我が最強。I am Atomic.
แบบนี้เลยนะครับเป็น Atomic แบบนี้เลยนะโคตรเท่ โอเคต่อไปนะครับเป็น skill สุดท้ายนะ skill ที่ทุกคนรอคอยนะครับผมว่านะอ่ะมาดูกันเลยนะครับ skill สุดท้าย
仰ぎ見よ、そして知るがいい。地を砕き天をうがつ、我が思考にして究極たる最強無比の一撃を。
ま、今回は本当に見るだけだけど。
โอเคนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ บอสตายเลยเห็นปะเออ คือ one shot คือทั้ง map นะครับ one shot เลยนะ มาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปทำกันเลยนะฮะ โอเค พอเราได้แหวนเงาแล้วเนี่ย พอเราได้แหวนเงาแล้วนะ ให้เราออกมา แล้วก็เก็บใส่ในกระเป๋าเผื่อหลุดนะครับ เออ เพราะว่ามันได้ยากมากนะครับ ยากแบบยากมากๆอ่ะ เออ โอเค ต่อไปนะครับ ให้เราไปที่เกาะบอสเชงคูดนะครับทุกคน ไปเลยนะ เกาะบอสเชงคูดตรงนี้ เห็นปะเกาะบอสเชงคูดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนมาที่เสาตรงนี้เลยนะฮะ เสาตรงนี้นะครับ นี่มันจะอยู่หลังเสานะครับทุกคน เห็นปะนี่นะฮะ จะอยู่หลังเสานะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอลงจอดก่อน โอเค จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าใครไม่อยากเสียเวลาทำอะไรงี้ก็ซื้อได้เลยนะครับ 1,500 Robux นะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็ชาโดเนี่ยต้องการค่าหัว 50 ล้านนะครับ แล้วก็ทุกคนจะต้องทำ Shadow V2 มาก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้วิธีการทำ Shadow V2 เนี่ย ก็ให้ทุกคนนะครับ ไปดูคลิปหลังๆผมได้เลยนะ โอเคปะโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะต้องมีซิดไอนะครับ ผมก็บอกวิธีการทำเลยใช่ปะแล้วก็แหวนเงานะครับ แบบนี้นี่ฮะ แหวนเงานะ ก็ drop ได้เนี่ยแหวนเงานะครับ โอเค ก็ให้ทุกคนนะครับทำการหามาเลย ขอเก็บก่อนละกันนะครับ โอเค โอเคนะครับ พอเราได้แหวนแล้วก็ค่าหัว 50 ล้าน แล้วก็ซิดไอแล้วเนี่ย ให้ทุกคนนะครับทำเลยนะครับ ก็กดคลิกทำเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe Kodokan TV ด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับไอ้เหี้ยก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
真の最強をその身に刻め。これぞ我が最強。I am Atomic.